สวัสดีครับ JOJO Thailand มีผลงานตกปลาบ่อมาให้ชมกันนะครับ
อุ้ยหลุด
เหยื่อที่ใช้ในวันนี้เป็นเหยื่อ Air Ox ห้าสิบแปด เอส หนัก เก้า กรัม ก็ค่อนข้างที่จะหนักกว่า weight ที่คันระบุนิดนึงแต่ก็ตีได้นะ คันนี้เป็นคัน StreamWORK ตัวใหม่ The William ห้าสี่สอง
อุ้ยหลุด
ยู แอล
เฮ้ยไม่หลุด
โดยที่เอาคันนี้มาเล่นนี้เพื่อความสนุกล้วนๆครับ อยากจะตกปลากระพงตัวสักโลสองโลให้ได้ความสนุกสนานมากๆ
ไม่ใช่กระพงอ่ะ
แต่ที่กินมันไม่ใช่กระพงครับ
หรือใช่
เป็นของแปลกแต่ก็แรงดีนะ สิ่งสำคัญที่พลาดในวันนี้อีกอย่างหนึ่งคือลืมเอาสวิงติดมาด้วยนะลำบากลำบนทีเดียวเดี๋ยวไปดูกันนะว่าเอาขึ้นได้ยังไง
อุ้ยปลาแรดใหญ่ เจอของแปลกรับปีใหม่ ปลาแรด ปลาแรดใหญ่ครับ ต้องเดี๋ยวนะผมมี ผมมี gripper อยู่ในกล่องนะครับอ๋อขอบคุณครับ โอ้โหตัวนี้มันก็แรงดีเหมือนกันนะ หมดยังหมดยังเอาโอกาสแอร์ออก มันติดแน่นไหมจะได้ดึง ครับ โอ้ฟันค่อย
จังหวะนี้พลาดจริงๆไม่ควรที่จะไปดึงอย่างนั้นเลยนะ
อุ้ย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 อย่าหลุด
มันอันตราย จริงๆก็ไม่ได้หลุดนะขาดติดปากไปเลยดีว่าจะลงไปเอาแล้วลงได้ไม่ลึกมาก
ไงดี
อันนี้ผมต้องเอามือเปล่าจับเลย ทั้งๆที่หลังปลาแรดเนี่ยเป็นหนามทั้งนั้น
ไม่อ้าปากโอเค ได้แล้ว เออออก ลงน้ำไปครึ่งขา คันเบ็ดมาลองครับ ตัวใหม่นะครับ ดูปลาครับ กัดแอร์ออกนะครับ ตัวเบอร์ห้าสิบแปด เอส โอ้โหเต็มปาก คัน StreamWORK The William ตัวใหม่ครับ Black Edition อ่ะ ฮะ ปลาอะไรครับ อุ้ยปลาแรดใหญ่
ลากันไปด้วยภาพนี้เลยสวัสดีครับ